ใส่ชีมใส่อีหยังเซรามตัวใดนี่ครับก็เลยบอกขึ้นไปครับนี่ครับนิสิตเซราม สวัสดีครับผมเซ็กชุมแพรนะครับช่วงนี้นะครับผมกับถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายรายการแล้วก็เป็นพิธีกรครับผมสิ่งที่ผมต้องเจอซู่มือนะครับพี่น้องก็มีโอ้ยแสงแดดครับไฟนะครับแล้วก็สปอร์ตไลท์นะครับผมสิ่งที่ตามมากครับพี่น้องก็เฮ็ดให้หน้าห้าแบบแห้งกระด้างมีจุดด่างดำมีสิวนะครับและที่สําคัญเฮ็ดให้หน้าห้าแบบวดซื่นครับพี่น้องครับที่มีโอกาสนะครับไปพ่อกับแฟนครับท่านึงเพิ่นกันเลยให้ผมใส่เสื้อลตัวหนึ่งนะครับตอนแรกกับบุกการใส่ครับพี่น้องเพราะว่าเป็นคนที่แบบที่ร บาบางครับพี่น้องเป็นคนเนี่ยเงี่ยงครับผมนี่เลยโตนี้แน่เยครับเนี่ยครับนี่สิเตลําครับพี่น้องครับเฮ็นแบบนาข้าแบบดูดีขึ้นใสขึ้นสดซื่นขึ้นมีน้ำมีนวลนคือรูปไปทัวน้าครับพี่น้องนี่เห็นบ่บอกเลยว่าไม่เหนียวไม่เหนียวทาง่ายครับผมอ่านี่สาหรับใครที่แบบอยากหาใสนะครับหาซื้อได้เลยครับพี่น้องครับ